บ่คันมีอุ๋งอิ๋งผู้ใดติดตามเพิ่นมาตลอด แต่อุ๋งอิ๋งบ่ทันมีผู้ใดติดตามมาตลอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปหมองใดบัตรละสองร้อยบัตรละร้อยห้าสิบก็ไปเบิดติดตามตลอดเลย
แม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo วันคือเก่านะฮะมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนนี้ทางบอสโจเราก็ได้โพสต์พี่น้องเอ้ยโพสต์อีกแล้วเมื่อวานบัดแม่นพ่อนนท์เนาะโพสต์พี่นิกกี้แน่พี่พีทแน่นะหลายคนอยู่ได้โพสต์เนาะสุดท้ายเมื่อคืนนี้บอสโจโพสต์เองเลยพี่น้องบัดนี้จบฉากปิดฉากเลยพี่น้องสิมาอ่านสู่ฟังแล้วโพสต์ว่าจังไดพี่น้องทุกวันนี้ผมเลยจุดที่จะทะเลาะกับใครกับคนแล้วว่าซั่นแล้วว่าใครทำใครพูดใครผิดสัญญาใจใครทำตัวแบบไหนขึ้นอยู่กับกรรมนั่นเห็นบ่กรรมไผกรรมมันแล้วว่าขึ้นอยู่กับกรรมไผกรรมมันพี่น้องเนาะแนวหมู่นี่ผมยังเชื่อกฎแห่งกรรมคายอ้อครับนั่นเห็นว่าใครคิดดีทำดีมีแต่จะปังไปหน้าปังบ่ปังกรรมเป็นตัวบ่งบอกเห็นมาคักแล้วผ่านมาคักจนครึ่งคนแล้วว่าซั่นแล้วว่าลำบากมากคักอยู่กับความทุกข์อยู่กับความสุขเห็นมาคักว่าซั่นอืมอยู่กับคนดังสร้างคนให้ดังสร้างองค์กรให้ปังเห็นมาหมดละชีวิตจนบ่อยากคิดไล่กับไผทั้งสิ้นปงคักชีวิตบั้นปลายชีวิตเหลือแต่สีไปห่มผ้าเหลืองโอ้ยเราสิไปบวชตัวนี้เอาเป็นเอาไปนะฮะบั้นปลายชีวิตเราเบื่ออะไรเราสิไปบวชแล้วมันอืมนะฮะขึ้นอยู่กับเวรกับกรรมกรรมไผกรรมมันพี่น้องเอ้ยคิดดีก็ได้ดีเท่านั้นเนาะคนเฮาอีหล่าเห็นบ่อีหล่าของยิงนี่คิดดีทำดีอีหล่าก็ได้ดีจังซี่ล่ะผู้ใดคิดบ่ดีผู้ใดมักเอาเปรียบคนมักข่มเหงคนเห็นแก่โตเวรกรรมเป็นตัวตัดสินกฎแห่งกรรมนะฮะเป็นตัวตัดสินจังค่อยเบิ่งพี่น้องผู้ลางคนจังซี่ก็อยากดังคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งมันก็ดังบ่ได้เด้พี่น้องมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะฮะขึ้นอยู่กับเสียงเสียงจังซี่เสียงอีหล่าเสียงมีเสน่ห์เนาะเสียงดึงดูดคนได้เนาะเออเสียงอมตะเขาเอิ้นว่าเสียงมหาเสน่ห์พี่น้องเนาะเทิงอีหล่าก็เป็นเด็กน้อยลูกคุณรู้จักสัมมาคารวะจิตใจโอบอ้อมอารีนะฮะจังเป็นที่รักของทุกคนได้เด้พี่น้องนะฮะต้องเอาน้องอิงเป็นแบบอย่างเด้บ่นว่าสิมาสู้กับอีหล่าเด้มาเปรียบเทียบกับอีหล่าบ่ได้นะฮะและอีหล่านี่ก็ทำตัวน่ารักนะฮะบ่หลงตัวเองทำตัวให้ผู้ใหญ่เอ็นดูจังซี่เนาะก็บ่คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็อีหลาก็คอยหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาใส่ตัวเองอยู่เสมอหัดซ้อมหัดร้องเพลงใหม่ๆหลากหลายจังซี่อีหลาก็เอามาร้องมาหัดมาเฮ็ดแล้วก็อย่าไปเอามาเลียนแบบอีหลาแม่ล่ะเพลงบ่อึดบ่อยากเนาะรู้จักเคารพผู้ใหญ่สุดท้ายก็ รู้จักคุณค่าของเงินอีหลาน้อยนี่เป็นเด็กน้อยกตัญญูจิตใจโอบอ้อมอารีพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะแล้วก็น้องก็ฮักทุกคนเด้ในองค์กรนี่ในองค์กรหมอลำนี่พี่น้องนะฮะสมควรสิได้เป็นหัวหน้าน้อยพุ่นเด้ แต่ว่าเราก็เป็นล่ะแต่ว่าเราบ่อยากให้คนอื่นแล้วว่าหัวหน้าน้อย <laughs> เอิ้นอีหลาห้ามเอิ้นหัวหน้าน้อยว่าซั่นเพิ่นว่าเราบ่เป็นคนมักใหญ่ไฟสูงจังซั่นเนาะบ่หลงตัวเองพี่น้องเพราะอีหลาน้อยนี่มีบุญเก่าพี่น้องเอ้ยมีบุญเก่าซอยหนุนซอยนั่นอีหลาตัวคิดเบิ่งจังหนึ่งก็ คือใจเฮานี่รอคอยอีหลามาเป็นหลายๆปีเนาะพี่น้องแม่นบ่ คือน้องกลับชาติมาเกิดจังซี่แหมมาชาตินี้เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ็นดูพุ่นผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบ แปดสิบโอ้ก็มาหาอีหลาแม่มาถ่ายรูปนำได้จับมือเพิ่นก็ดีใจอืมชาตินี้ยกมือใส่หัวพุ่นให้ยายนึงก็ได้ให้ได้จับมืออีหลานี่เด้อว่าซั่นเป็นยังบุญว่าซั่นแล้วว่านี่แหละครับน้องสร้างบุญอย่างต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยแทบจะบ่ได้บาปเลยล่ะ ในจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กตัญญูนางไหนว่าศีลศีลในตัวนางนี่ครบพี่น้องในในตัวนางน้องหญิงนี่ครบเลยขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยนะเด้อลำลำรวยๆเด้อปังต่อไปข้างหน้าเนาะแล้วน้องนี่ก็อยู่ในโอวาทของพ่อของแม่ของพ่อโจงสิเราก็อยู่ในโอวาทตลอดเด้น้องหญิงบ่เคยฝืนนะเป็นเด็กน้อยที่รู้จักบุญคุณต่อผู้ปั้นต่อผู้บุพการีนะฮะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่นะครับน้องว่างตัวดีมากนะครับ นี่ละเฮ็ดให้พ่อให้แม่ฮักเฮ็ดให้พ่อให้แม่เอ็นดูทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องเฮ็ดให้ได้คือจังน้องอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดพี่น้องยอมรับเลยนะฮะ เอาพี่น้องสิพามาเบิ่งอันนี้บาดนี่สิพามาเบิ่งบอสโจลงจากรถบาดนี้ พ่อพ่อแม่เพิ่นเป็นอีหยังหุ่มบอสโจพี่น้องกอดบอสโจรอหลายว่าซั่นอืมโอ้ยเจ้ามารอคักแต่รอก็อยู่ในโทรศัพท์ว่าซั่นอืมมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งคลิปจังหน่อยพี่น้องเช่นครับ
นี่
อีหลีติแม่
ดวงใจด้วยนี่ ว่าโจนี่แต่บ่คันมีอุ๋งอิ๋งผู้ใดติดตามเพิ่นมา
โอ้
แต่อุ๋งอิ๋งบ่ทันมีผู้ใดนี่ติดตามมาตลอดสาวน้อยเพชรบ้านแพนนี่ไปหมองใดบัตรละสองร้อยบัตรละร้อยห้าสิบก็ไปเบิดติดตามตลอดเลย รอคือรอเห็นไหม รอ
อย่าอย่าลูกเนี่ย
รอยางคักเลย
เห็นบ่
มาอยู่ในอันเบิ่งแน่อันนี้เราว่าบ่เป็นอย่างสี่โตจริงสุดยอดเลยลูกรอมากลูกรอมาก
ฟังไว้วองฟังไว้
รอยาง
รอรอเนาะ
รอสุดยอดเลยรอสุดยอด
มีแห้งแมันบ่
ได้จับแค่นี้ก็มีแห้งจับคน รอมากรอมากเลย รอมาก ยอมรับว่าบอสโจนี่หล่อมากที่สุดเลย
ว้าว โอ้ยสมพ่อเราโพสต์แตะดึกเลยแม่พี่น้องตีสี่ตีห้าแล้วยังเล่นโทรศัพท์อยู่เรานอนบ่หลับนี่ล่ะยายนี่มาย่องว่าเล่ารอเราก็เลยนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ <laughs> เอาก็รออีหลีนั่นละพี่น้องเนาะครับบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องบาดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้เลทแขนครั้งแรกเนาะพ่อโจให้รางวัลเพิ่นค่าแสดงมิวสิกเลยซื้อเลทแขนมาให้อีหลาก็ให้พุ่นแล้วโอ้ยน้ำตาออกพุ่นแล้วพี่น้องปลื้มใจหลายพ่อโจซื้อมาให้บ่มันสองบาทพุ่นบ่บัดนี้พ่อโจก็เช็ดน้ำตาให้ลูกเด้พี่น้องบัดนี้คลิปนึงนั่นก็สิพาพ่อดังดอกอืมพาพ่อรวยดอกอืมพ่อโจก็กอดเอาอยู่ล่ะโอ้ยอบอุ่นภูมิใจหลายเนาะได้ลูกสาวดีจังซี่ล่ะบอสโจเอ้ยเจ้าเนาะเอามาเบิ่งคลิปจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
เอาบ่พ่อแบ่งกันคนละครึ่ง
ฮะ
แบ่งกันคนละครึ่งจ้ะ
แม่ยัง ฮะ
เอาให้จ้ะ
เอาไม่ได้พ่ออีกแล้ว ให้พ่อเฮียง
ให้แต่ว่าเพราะว่าพ่อได้สองร้อย
ให้ได้บ้าละ
เวลาพ่อบ่ได้เงิน
โอ้ยคำพูดเดี๋ยวนะพ่อพ่อเอาดอก
พ่อคือพ่อเอาพ่อต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกน้องพ่อได้ขับรถน่ะพ่อแม่กินหลาย พ่อนนก็กินหลายคือกัน
ตั้งค่าว่าฝากไปสองพันตั้งแต่พันกว่าสองพันสามพันตั้งแต่ว่าฝากไป
เอาขึ้นไปสามล้านหมดเลย
ให้พ่อดีบ่
จ้า
เอามีค่าปั่นจักรยานมาให้
ฮะ เอ้า เอ้า โอ๊ย
เดี๋ยวขอพอที่สิให้แล้วมันไม่ให้
เด็กตาดำดำก็ดุดมอซ้ำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก
แม่กำลังนำมาจ้ะ
ฮะ
แม่กำลังนำมาจ้ะ
เอาอันเอารถมาเองบอกแต่ว่าหนูไปกับรถบัส
แม่จะนำมา
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ครับสินำงานจากงาน
นำมาหลายงานจ้ะ
นำบ่หลายงานเดี๋ยวก็เศร้านำแล้วเพราะว่าช่วงนี้มาใหม่ ก็ยังเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต่าอยู่ก็ต้องนำมาเบิ่งว่าลูกเต่ากินจังใดอยู่จังใด เออ
ฝากกระยาทุกทอง
เออพ่อจะว่า หูว่า อยู่น้ำหมูได้เรื่องหมูเรื่องพวกแล้ว
จังปล่อย
แม่
ถ้าสิบลงมาได้หนูก็อยู่เคียงข้างของเจ้า นะคะหนูสิพาพอรวยดอก
พูดใหม่ดิ
หนูสิพาพอรวยดอกจ้า
ที่หลาใครที่หลาใครมันสิพ่อพอรวยมาแล้วไม่ถ้าพอรวยหนูก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
นี่แหละครับคนมีบุญวาจาศักดิ์สิทธิ์นับจากมือนั้นมาฮอดมือนี้รวยความอีหลาวาอีหลีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าพี่น้องน้องสิมีกระจิตกระจิตอยู่ในใจของน้องนั่นล่ะแต่ว่าน้องบ่เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้าก็มีแต่แนวดีๆนะครับเพราะว่าน้องคิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาอยู่แล้วสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะนักร้องมหาชนตัวจริงตัวแท้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะเอาครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอำลาจากกันก็สิส่งคลิปนึงเมื่อคืนนี่เนาะผู้เฒ่าแม่พี่น้องบูเข้ามาหน้าฮ้านอยากจับมืออีหลาหลายเทิงสิเอาทิปมาให้พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องช่องพญานิยม Jo1 นี่ล่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะเดินทางไปไสปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ
แม่มาเบิ่งครั้งแรกวะคะแม่
ขนาดที่แม่อยากจับมือ
เป็นไหน
มองมองอุ้ยมาทางทีนี่แม่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนนั่นเขาให้ให้เพื่อนออกมาก่อนอีแม่จึงจับคักๆเลยเด้อ
ก็จะจับทุกมือ
จับนี่นี่เข้าไปนี่แม่ จับได้แต่อย่าดึงอุ้ยเป็นยังไงตื่นเต้นปะ
คืองามแท้
เออเป็นไงแม่
สวยมากเลยค่ะ
ต้องเป่าครับ
น่ารักจังเลย
ความรู้สึกเป็นไงมือนี้เดี๋ยวพ่อ
โอ้ดีใจยังคักนะคะ
แต่พี่จีทุกวง
พี่หมออิงก็น่ารักพี่หมออิงก็สวย
พระเอกต้นครับ